สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของการรับน้องสาขาไอทีกันค่ะ
แล้วมันเป็นยังไง
ไปดูกันเลย ที่เรารู้ว่าถือเอาอยู่
มันถ่ายรอบๆด้วยอย่าถ่ายให้กู
ถ่ายคลิปเลยเหรอ
ตกลงให้ทำเป็นกลุ่มหรือทำเป็นเดี่ยว
ชื่ออะไรคะ
ทุกคนดูหน้าสามคนนี้ไว้นะคะ นี่แหละอนาคตไอทีของเรา
แก้มด้วยเหรอพี่ไม่เขาบอกปากอย่างเดียวอ่ะ
หนึ่ง สองพร้อมกันสิฟังก่อนฟังก่อนทุกคนทุกคนเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบนะทุกคนเงียบคนที่หนึ่ง นั่นคือตัวอะไรนั่นคือตัวอะไร
ถูกครับถูก
จับเวลาแล้ว